คำถามต่อมาแล้วการที่สหรัฐกระทำแบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ปัญหายาเสพติดหายไปหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะแม้จะมีการพูดคุยหรือดำเนินการขั้นเด็ดขาด แต่ขนาดตลาดยาเสพติดโดยเฉพาะโคเคนไม่ได้เล็กลง ข้อมูลล่าสุดจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ชี้ว่าการผลิตยึดและเสพโคเคนพุ่งสูงขึ้นแตะเป็นประวัติการณ์แม้ว่าจะมีการปราบปรามจริงจังก็ไม่สามารถยุติการค้ายาได้ แต่ผลักให้กลุ่มอาชญากรหาวิธีใหม่หรือพื้นที่ใหม่เพื่อดำเนินธุรกิจได้อยู่ดีการวิจัยชี้ว่าความต้องการยาเสพติดลดลงไม่มากนัก แม้ว่าราคาจะสูงขึ้นก็ตาม นั่นหมายความว่าแก๊งค้ายาก็ยังคงทำเงินได้อยู่
Qui sont utilisés comme, qui sont utilisés comme messagers, guetteurs ou porteurs d'armes
ด้านวอลเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งยู เอ็น กล่าวว่าการทำให้ยาเสพติดเป็นอาชญากรรมและห้ามใช้ไม่ได้ช่วยลด
et sont parfois contraints de combattre contre des occupants rivaux.
การเสพหรือ อาชญากรรมที่เกี่ยวข้อง นโยบายสงครามยาเสพติดนั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเติร์กได้แนะนำให้เปลี่ยนจากการลงโทษหันไปเป็นการดูแลเอาใจใส่ด้านสุขภาพ การศึกษาและการมีส่วนร่วมแทน เช่น ยกเลิกความผิดทางอาญาในการใช้ยาเสพติด เสนอการรักษาพยาบาลโดยสมัครใจเป็นต้น และเมื่อรัฐบาลหลายประเทศให้ความสำคัญ เปลี่ยนจากการคุมขังพวกเขาไปเน้นการรักษาแทน การใช้ยาเสพติดก็จะลดลง ปัญหายาเสพติดก็จะถดถอยตามลงไปด้วย